ต่อกันที่แบบฝึกทักษะที่ 4.7 นะครับ ก็คือเรื่องค่าเฉลี่ยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับลุยเลย หนูดูนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อ1นะครับ นักเรียนห้องชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีนักเรียนชาย 14 คน มีน้ำหนักรวม 468 กิโลกรัม และมีนักเรียนหญิง 21 คน มีน้ำหนักรวม 897 กิโลกรัม น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นี้เป็นเท่าใด ครูอยากให้เข้าใจคำว่าค่าเฉลี่ยก่อน ค่าเฉลี่ยคืออะไร ในสถานการณ์ชีวิตจริงเราเจออะไรบ้าง อย่างเช่น อย่างนี้เลย สมมุติว่าหนูอ่ะ มีหนูมีเพื่อนอยู่3คนและหนูอ่ะ อยากไปกินไอติมร้านหนึ่ง ซึ่งไอติมร้านนี้น่ะเป็นไอติมแบบถ้วยใหญ่ๆเลยไอติมถ้วยใหญ่ๆเลยลูก ซึ่งปรากฏว่า เอากูว่าไม่เหมือนไอติมเลยเนาะ เป็นไอติมถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งปรากฏว่าหนูไปกินกันมาเนี่ย ไอติมถ้วยนี้น่ะราคาทั้งหมด ราคาที่เขาคิดอ่ะ เขาคิดทั้งหมด30บาท และหนูมี3คนนะลูก30บาท และหนูมี3คน หนูไป3คน หนูอ่ะจะต้องออกเงินคนละเท่าไหร่ เพื่อที่คนละต้องออกเงินคนละเท่ากันใช่ไหมแต่ละคนกินด้วยกันต้องยุติธรรมออกเงินคนละเท่ากัน ซึ่งหนูอยากรู้ก็คือหนูก็เอา30เอาเงินทั้งหมดตั้งและหารด้วยเลขนะครับ หนูไปกี่คน ครูเปายกตัวอย่างหนูไปทั้งหมด3คนและการไป3คนนะครับ ไปกินไอติมอันนี้ไป3คน แสดงหนูก็เอา30หาร3ลูก30หาร3เท่าไหร่ครับ3คูณอะไรเป็น30ก็คือ3คูณ10นั่นเองใช่ไหมแสดงว่าหนูก็ต้องเอาเงินคนละเท่าไหร่ครับ คนละ10บาทนี่แหละ วิธีการคิดแบบนี้นี่แหละ คือการคิดแบบหาค่าเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินซื้อของด้วยกันแล้วเราหารเงินกันนะหรือแบบว่า แบบสั่งของเล่นมาชิ้นละ100บาท หนูมีพี่กับน้องหารเงินเก็บเงินแบ่งกัน ก็คือหารเอา100หาร2ก็จะได้ออกเงินคนละ50บาทต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นค่าเฉลี่ยนะครับสำหรับวิธีการคิดข้อนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะสอนก่อนเพราะเรายังไม่เคยเรียนมาก่อนเนาะ วิธีการคิดข้อนี้นะครับ ก็คือให้หนูเอาผู้ชายกับผู้หญิงรวมกันก่อนว่าห้องนี้นะป.4 เนี่ยเขาพูดเลยว่ามีอะไรครับเดี๋ยวครูเปาไฮไลท์นะลูกเขาบอกว่ามีเพศชายนะครับ มีชายเท่าไหร่ลูกมีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คนครับ14คนนะครับ และมีนักเรียนหญิงกี่คนลูกนักเรียนหญิงมีนักเรียนหญิงกี่คน มีนักเรียนหญิงทั้งหมด21คน นี่นะครับ เดี๋ยวครูเปารวมก่อนเนาะนักเรียนชายมี14คนนักเรียนหญิงมี21คนรวมกันเป็นกี่คนต้องรู้จำนวนนักเรียนทั้งหมดในชั้นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะชาย14เอานักเรียนทั้งหมดก่อนครูเปาเขียนเริ่มต้นหานักเรียนทั้งหมดก่อนนะครับ นักเรียนทั้งหมดนะครับเกิดจากชายบวกหญิงนะครับชาย14หญิง21บวกกันเลยลูก14บวก21นะครับถ้าไปตั้งบวกนะลูกก็คือ1บวก4เป็น5เนี่ยนะครับแล้วก็1บวก2เป็น3จะได้ทั้งหมด35คนทั้งหมดเนี่ยมีนักเรียนทั้งหมด35คนซึ่งน้ำหนักรวมกันนะครับก็คือ ให้หนูเอาน้ำหนักผู้ชายมีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่468และผู้หญิงมีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่897ให้หนูเอาน้ำหนักทั้ง2อันเนี้ยมารวมกันเลยลูกน้ำหนักชายที่น้ำหนักผู้ชายรวมกัน14คนรวมกันเป็น468เอามารวมกันน้ำหนักผู้หญิงที่หนักรวมกันเป็น897เอามารวมกันเลยครับครูเปาขึ้นต่อไปนะน้ำหนักรวมคือเอาผู้ชายผู้หญิงมารวมกันเลย เอา468นะครับมาบวกกับ897นะลูกโอเคครูเปาขอทดด้านล่างเนาะกระดาษขีดทดนิดนึง468บวก897เป็นเท่าใดนะครับ แบบนึงลูกเอาบวกกันนะ8บวก7เท่าไหร่ครับ8บวก7เป็น15ใส่5ทด1นะครับ9บวก6เป็น15ทด1เป็น16ใส่6ทด1นะครับ8บวก4เท่าไหร่ครับ8บวก4เป็น12ทด1เป็น13ได้เป็น1365นะครับลูกหนูจะได้น้ำหนักรวมก็คือ 1,365 นะครับได้แล้ว ตึดึมนะครับ โอเคครูเปาน้ำหนักรวม 1,365 หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับสุดท้ายหาค่าเฉลี่ยครับก็คือเอาเด็กทั้งหมดเนี่ยมาหารกับน้ำหนักรวมทั้งหมดเลยเพื่อได้เฉลี่ยว่าน้ำหนักคนละกี่กิโลกรัมนะครับวิธีการหาน้ำหนักเฉลี่ยนะครับนี่เขียนว่าน้ำหนักเฉลี่ยนะครับก็คือให้เอาน้ำหนักทั้งหมดตั้งนะครับน้ำหนักเฉลี่ยพูดง่ายๆคือเอาน้ำหนักทั้งหมดตั้งนะครับน้ำหนักทั้งหมดคือ 1,365 ตั้งนะครับและหารด้วยจำนวนคนนะครับให้เอาน้ำหนักทั้งหมดตั้งและหารด้วยจำนวนคนจำนวนคนของเราในห้องนี้คือ30อะไรลูก35ว่าได้น้ำหนักเฉลี่ยคนละเท่าไหร่นะครับโดยหนูก็ต้องใช้วิธีการหารนะครับเป็นตัวช่วยนะครับโดยนำ 1,365 ตั้งแล้วหารด้วยเลขอะไรครับหารด้วยเลข35เดี๋ยวครูเปาช่วยนะครับช่วยในการหารนะครับ มา หารด้วย35นะครับ มาดูนะครับครูเปาขยับหลักนะ1หาร35ไม่ได้ขยับไปเลข3 13ก็ยังหาร35ไม่ได้ครูเปาขยับไปเลข6เป็น136 35คูณอะไรได้ใกล้เคียง136ครับ เอาเลขอะไรดีนะ35คูณอะไรได้ใกล้เคียง136ครูเปาลองเลข4แล้วกันเนาะ4 5 20 4 0ทด2 4 3 12ทด2เป็น14ซึ่ง140มันเกินนะลูกมันใช้เลข4ไม่ได้เห็นไหมมันห้ามเกินเลข136แสดงครูเปาก็จะลดลงไปนิดนึงเพราะมันเกินไม่เยอะก็ลดลงไปเหลือเป็นเลข3นะครับ ลบก่อนเนาะลดลงไปเหลือเป็นเลข3นะครับ เป็นเลข3นะลูก3 5 15ใส่5ทด1 3คูณ3เป็น9ทด1เป็น10ได้แล้วใกล้เคียงสุดคือเลข3นะครับได้เป็น105นะครับและลบกันนะครับ6ลบ5เหลือเป็น1นะครับ3ลบ0เหลือเป็น3และ1ลบ1เป็น0หมดไปและดึง5ลงมา เรามาหาอีกครั้งหนึ่งครับว่า35คูณอะไรได้ใกล้เคียง315นะครับลองซิว่าใช้เลขอะไรดีนะ35คูณอะไรได้ใกล้เคียง315ครูเปาลองเป็นเลข6เลยนะครับเลข6หรือเลข7ดี ครูลองเลข7ดีกว่านะครับ ลองนะเป็นเลข7นะครับดูนะครับ7 5 3 5ใส่5ทด3นะครับ ใช่ไหมครับ7 7 7 3 21นะครับ7 3 21นะครับทด3เป็น24เฮ้ยยังน้อยอ่ะ ใช้เลข7ยังน้อยใช้เลข7นะครับยังน้อยกว่าเนาะ ยังน้อยกว่าก็คือยังน้อยกว่า315มันได้แค่245เองแสดงว่ายังไม่พอครูเปาต้องเพิ่มเลขละครูเปาเพิ่มไปถึงเลข9เลยแล้วกัน ครูเปาเพิ่มไปเลข9เลยนะ โอเคนะครับเป็นเลข9นะลูก9 5เท่าไหร่ครับ9 5 45นะครับ ก็จะได้เป็น5ทด4นะครับ93เท่าไหร่ลูก93 27 27ทดอีก4เท่าไหร่ครับ27นับเพิ่มอีก4 27ก็เป็น28 29 30 31เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยแสดงว่าใช้เป็นเลขอะไรครับใช้เป็นเลข9นั่นเองครูเปาก็ได้เป็นเลข9นะครับ ได้เป็น315นะลูกนี่พอดีเป๊ะเลยครับได้เศษเป็นเลขอะไรครับเศษเป็น0นะครับจะเห็นว่าคำตอบข้อนี้ผลลัพธ์จากการหารแล้วได้เป็นเลขอะไรลูกเราได้เป็นเลข39หนูก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบว่าเท่าไหร่ครับค่าเฉลี่ยน้ำหนักของเด็กชั้นป .4 ก็มีค่าเท่ากับ39กิโลกรัมหน่วยเป็นกิโลกรัมนะลูก เรียบร้อยแล้วครูเปาขอลบกระดาษทดออกนะครับเพราะมันขวางทางนะครับขอลบออกนะครับแสดงว่าข้อนี้ตอบว่าน้ำหนักเฉลี่ยคือเท่าไหร่ครับน้ำหนักเฉลี่ยก็คือ ตอบว่า39กิโลกรัมเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับโอเคเรียบร้อย เสร็จข้อ1แล้ว ถ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อในข้อถัดไปนะครับข้อที่2นะครับข้อ2นะลูกหนูดูนะครับคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4จำนวน10คนเป็นดังนี้นะครับมี12 16 15 18 20 12 15 13 12และ15ถามว่าเฉลี่ยคะแนนสอบของนักเรียนเป็นเท่าไหร่นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเด็กจำนวนทั้งหมดกี่คนครับทั้งหมด10คน10คนนี้นะครับครูเปาก็จะมาหาค่าเฉลี่ยของคะแนนโดยหนูต้องนำคะแนนทั้งหมดเนี่ยเอามาทำอะไรกันก่อนครับเราต้องรู้ผลรวมของคะแนนนะครับว่าผลรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับครูเปาก็จะเอาเนี่ยผลรวมคะแนนทุกอันเนี่ยเอามาทำอะไรครับเอามารวมกันก่อน เอาคะแนนรวมกันก่อนเพื่อที่รู้ว่าผลรวมคะแนนเป็นเท่าไหร่พอแล้วถึงจะหารกับจำนวนนะครับวิธีการทำนะครับเริ่มต้นนะลูกมา ผลรวมคะแนนนะครับผลรวมคะแนนนะครับเกิดจากอะไรลูกมาช่วยกันครับผลรวมคะแนนเกิดจากเลขเอาคะแนนบวกกันครับ12บวก16นะครับบวก15นะลูกบวก18นะครับบวก20นะครับแล้วก็บวก12นะครับบวก15บวก13บวก12และบวก15โอ้โหบวกเยอะมากมา ไหวไหม <laughs> เดี๋ยว KRUPAO ขอลองบวกก่อนเนาะ12บวก16โอ้โหต้องไปตั้งบวกเลยแหละ12บวก16 KRUPAO ขอบวกทบไปเรื่อยๆนะ12บวก16เป็น28 28บวก15จะได้เป็นเท่าไหร่ขอทดนิดนึง28บวก15 8บวก5เป็น13 13ทด1 2บวก1เป็น3ทด1เป็น4เป็น43อันนี้เป็น43นะครับ KRUPAO บวกทบไปอีกนะครับ43ไปบวก18 KRUPAO 43บวก18ต่อ8บวก3เป็น11ใส่1ทด1นะครับ4บวก1เป็น5ทด1เป็น6เป็น61นะครับเป็น61 61บวก20เป็น81 81บวก12เป็น93 93ไปบวก15อีกแป๊บนึงนะ หนูไปบวกเองได้เรื่องลูก3บวก5เป็น8 9บวก1เป็น10เป็น108นะครับเป็น108 108บวก13ยาวมาก8บวก3เป็น11ใส่1ทด1 0บวก1เป็น1ทด1เป็น2แล้วก็เป็น1ได้เป็น121นะครับ121ไปบวก12ก็จะได้เป็น133นะครับได้เป็น133นะลูกแล้วก็133บวก15จะได้ผลลัพธ์สุดท้ายอยู่ที่ แป๊บนะ133บวก15นะครับ3บวก5เป็น8 3บวก1เป็น4แล้วก็เป็น1ได้เป็น148แสดงว่าผลรวมคะแนนทั้งหมดเนี่ยได้เป็น148คะแนน KRUPAO เขียนไว้ตรงนี้นะได้เป็น148คะแนนนะครับโอเคตรงไหนเป็นกระดาษทดนะครับ KRUPAO ขอลบออกเนาะโอ้เรียบร้อยคือหนูก็ไปนั่งบวกเรื่อยๆลูกก็จะได้เป็น148คะแนนพอได้แล้วหนูรู้แล้วว่าจำนวนเพื่อนมีทั้งหมดกี่คนครับ10คนใช่ไหมครับดังนั้นคะแนนเฉลี่ยของเรานะครับก็คือเอาผลรวมของคะแนนทั้งหมดตั้งนะครับแล้วหารด้วยจำนวนของนักเรียนนะครับก็เราจะได้เป็นคะแนนเขาเรียกว่าคะแนนสอบเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยคะแนนสอบนั่นเองหรือคะแนนสอบเฉลี่ยนะครับ คะแนนสอบเฉลี่ย เท่ากับอะไรครับเท่ากับ148คะแนนตั้งและหารด้วย10ลูกเท่ากับเท่าไหร่หนูก็อาจจะไปทดนะครับในการหารนะลูกนี่148หาร10นะครับ ดูนะครับ10 10 1 10นะครับลบกัน ดูนะครับ เหลือ4ลบ0ได้เป็น4 1ลบ1หมดไปเกลี้ยงไปเสร็จแล้วนะครับดึง8ลงมา10คูณอะไรได้48ครับ14เป็น40ถ้า15เป็น50เกินเนาะได้แค่14เป็น40นะลูก ปึ๊บปึ๊บลบกันจะเหลือเป็น8นะครับเหลือเป็นเศษ8ที่จริงอ่ะมันจะมีวิธีการทำซึ่งหนูอาจจะเรียนในชั้นต่อไปอันนี้อาจจะ advance เพิ่มไปนิดนึงก็คือสามารถเติมจุดได้นะครับเป็นเติมจุดแล้วใส่0ได้เลย10อะไรเป็น80ก็จะได้เป็นเลข8นะค่าเฉลี่ยมันจะเป็นจุดคือ 14.8 นั่นเองนะครับอันนี้อาจจะ advance ยากไปนิดนึงสำหรับป .4 ไหม นะครับหนูก็ดูคลิปครูเปาไปด้วยเนาะทำไปด้วยน่าจะได้อยู่ก็จะได้คะแนนเฉลี่ย ตอบว่าค่าเฉลี่ยคะแนนสอบตอบว่าเป็น 14.8 อะไรครับ คะแนนสอบเฉลี่ยได้ค่าเป็น 14.8 คะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วโอเคนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อ3นะครับ ส่วนสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งรวมกันได้ 4,524 เซนติเมตรนะครับและมีส่วนสูงเฉลี่ย 156 เซนติเมตรนะครับนักเรียนกลุ่มนี้มีกี่คนนะครับวิธีการคิดนะครับข้อนี้ ก็คือเขาคิดส่วนสูงเฉลี่ยมาให้เราแล้วนะครับ แล้วก็คิดส่วนสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งรวมกันได้นะครับซึ่งอยากรู้ว่าได้กี่คนก็คือวิธีการนะครับก็คือให้หนูนะครับ ปกตินะปกติก็คือ156คนเนี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับมันเกิดมาจาก 4,524 นะครับหารด้วยจำนวนเด็กนักเรียน ข้อนี้นะครับหารด้วยจำนวนเด็กนักเรียนซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าในสี่เหลี่ยมจะเติมเลขอะไรนะครับก็คือหนูก็ต้องไปหาว่า156เนี่ยมันคูณอะไรได้เป็น 4,524 นะครับในนั้นก็คือคำตอบของข้อนี้ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่านักเรียนมีกี่คนให้เราเอานะครับครูเปาขอโทษเนาะให้หนูเอา 4,524 ตั้งนะครับแล้วหารด้วย156นะลูก ดูนะครับ ดูนะ ครูเปาขอถัดเลขนะครับแป๊บนึงนะ เริ่มต้นเลข4ยังน้อยกว่า156ครูเปาก็ถัดไปเลข5ก็ยังน้อยกว่า156ครูเปาไปเลยถัดไปเลข2นะครับ ก็จะได้เป็น452ซึ่งมากกว่า156แล้วครูเปาก็เริ่มคูณเลย156คูณอะไรดีนะได้ใกล้เคียง452ครูเปาลองเอาเลข3แล้วกันกลัวมันเกินถ้าเลข4กลัวจะเกินจังเลย3 6 18ใส่8ทด1นะครับ3 5 15ทด1เป็น16ใส่6ทด1 3คูณ1เป็น3ทด1เป็น4เป็น468โอ้โหขนาดใช้เลข3ยังเกินอ่ะ แสดงว่าครูต้องลดลงเหลือเลข2นะครับเลข3มันเกินไปหน่อยนึง2 6 12ใส่2ทด1 2คูณ5เป็น10ทด1เป็น11ใส่1ทด1 2คูณ1เป็น2ทด1เป็น3นะครับได้เป็น312ใกล้สุดแล้วนะครับ ได้เป็น312ลบกัน2ลบ2เหลือ0 5ลบ1เหลือ4 4ลบ3เหลือ1แล้วสุดท้ายให้ดึง4ลงมานะครับเดี๋ยวมาดูกันครูเปาลบทดนะต่อไป156นะครับคูณกับอะไรนะครับได้ใกล้เคียง 1,404 อ้าวเลขอะไรดีนะ แป๊บนึงนะ ครูเอาเลขอะไรดี เลข9เลยเอาสูงสุดเลยมาดูเยอะ156คูณ9นะครับ9 5 45 9 6 54ใส่4ทด5นะครับ9 5 45ทดอีก5เป็น50ใส่0ทด5นะครับ919เพิ่มอีก5เป็น14เฮ้ยจะบอกว่าพอดีเป๊ะเลยได้เป็น 1,404 พอดีเลย ก็ใช้เลข9นะลูกก็เป็น 1,404 พอดีเป๊ะเลยครับเหลือเศษเป็น0แสดงว่าคำตอบข้อนี้เลขในนี้คือเลข20อะไรครับ29นั่นเองนะครับ เป็นเลข29นะครับนั่นเองครูเปาขอ ลบวิธีการหานะได้แล้วนะครับคำตอบได้แล้วเป็น29นะครับแสดงว่าคำตอบข้อนี้นะครับก็ตอบเขาว่านักเรียนกลุ่มนี้มีกี่คนครับตอบว่านักเรียนกลุ่มนี้นะครับ นักเรียนกลุ่มนี้นะครับลูกกลุ่มนี้มี29คนนะครับโอเคเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปดูข้อต่อไปครับข้อที่4นะครับ เขาบอกว่าข้อ4บอกว่าแม่ให้เงินอาร์มและแอนไปโรงเรียนเฉลี่ยคนละ75บาทอยากทราบว่าแม่ให้เงินอาร์มและแอนรวมกันกี่บาท ถ้าเฉลี่ย75บาทง่ายๆเลยลูกก็คือเฉลี่ยคนละ75บาทก็2คนใช่ไหมเฉลี่ยคนละ75บาทแสดงว่า75บาทเนี่ย ได้คนละ75บาทแสดงว่าถ้า2คนใช่ไหมก็แค่คูณเลยลูกคูณ2แสดงว่าแม่ให้เงินอาร์มและแอนรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ150บาทนั่นเองก็ตอบได้แล้วว่า แม่ให้เงินอาร์มและแอน150บาทนะครับแค่นั้นเองลูกเพราะว่าเฉลี่ยคนละ75หมายความว่า1คนได้75บาทซึ่งเขามี2คนใช่ไหม2คนก็เป็น75คูณ2ก็เป็น150บาทเท่านั้นเองก็แม่ให้เงินอาร์มและแอนนะครับ แอนรวมกันนะครับ รวมกันเป็น150บาทรวมกันเป็น150บาทนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับและมาข้อสุดท้ายเลยลูกมาข้อสุดท้ายเขาบอกว่าใน1สัปดาห์อาร์มซื้อขนมทั้งหมด112บาทอาร์มซื้อขนมเฉลี่ยวันละกี่บาท1สัปดาห์มีกี่วันลูกครูเปาถามก่อน1สัปดาห์มีทั้งหมดกี่วันข้อความนี้นะครับลูก1สัปดาห์มีทั้งหมด7อะไรครับ7วัน7วันอาร์มซื้อขนมทั้งหมด112บาทอาร์มซื้อขนมเฉลี่ยวันละกี่บาทหนูก็เอาเงินทั้งหมดตั้งนะครับเอา112ตั้งนะครับแล้วหารด้วยเลขอะไรครับหารด้วยจำนวนวันก็คือเลข7นั่นเอง112หาร7ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวครูเปามาช่วยหาลูกมา7หาคูณอะไรอ่ะ7คูณอะไรเป็น1ไม่มีขยับไปเป็น11 7คูณอะไรได้ใกล้เคียง11ครับ7 1 7 7 2 14เกินใช่ไหมได้แค่7 1 7นะลูก7 1เป็น7นะลูก11ลบ7นะครับ11ลบ7จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับ11ลบ7จะเหลือเป็น4นะครับและดึง2ลงมา7อะไรเป็น4 2ลูก7 6 4 2เสร็จแล้วครับแสดงว่าเฉลี่ยได้คำตอบเป็นเลขอะไรครับ10อะไรครับ16นี่เห็นเปล่า7 6 42ลบกันเกลี้ยงเลยเหลือเศษ0นะครับครูเปาลบกระดาษทดตรงนี้ออกนะ จะได้16บาทแสดงว่า อาร์มเนี่ยซื้อขนมเฉลี่ยวันละนะครับก็ตอบว่าอาร์มนะครับซื้อขนมนะครับลูกซื้อขนม เฉลี่ยนะครับวันละเท่าไหร่ลูกวันละเท่าไหร่วันละ16บาทนั่นเองโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องค่าเฉลี่ยนะครับก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบในเรื่องของบทที่4แล้วก็คือการบวกลบคูณหารละคนนะครับเดี๋ยวเราติดตามในคลิปหน้านะครับเป็นคลิปเรื่องเวลาเนาะเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวครูส่งให้ดูย้อนหลังนะครับโอเคนะครับบ๊ายบายนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ